และวันเสาร์นี้นะคะคุณผู้ฟังคะพิเศษสุดๆเลยนะคะเพราะว่าเราได้อยู่กับสาวน้อยมหัศจรรย์อีหล่ามหัศจรรย์นั่นเองนะคะแชทชาร์ตโชว์ที่ เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทยฮิตทั่วไทยดังไกลทั่วโลกนะคะกับเบลล์ นิภาดาต้อนรับน้องเบลเข้าสู่ เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ <chuckles>
อื มนะคะน้องเบลทักทายแฟนๆชาว เก้าสิบ แล้วก็ เอฟ ซี ที่ติดตามน้องเบลมาได้เลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีนะคะ แฟนๆชาว เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทยทุกท่านนะคะ แล้วก็ผู้ที่กำลังรับชมรับฟังอยู่ทางบ้านทุกท่านเลยค่ะ
อื มนะคะ เสียงน้องเบลน่ารักมากๆเลยนะคะ
<chuckles> ขอบคุณค่ะ
ทำ ทำให้พี่ออยต้องทำเสียงน่ารักน่ารักเหมือนน้องเบลด้วย
<chuckles>
<laughs> นะอ่ะก่อนอื่นเลยต้องขอแสดงความยินดีกับน้องเบลด้วยที่เพลงสองปีแพ้สองนาทีเนี่ยติดชาร์ตที่เก้าสิบลูกทุ่งรักไทยเป็นยังไงบ้างพอเห็นเพลงเราเข้าชาร์ตหายเหนื่อยไหมคะ
ก็ถือว่าเกินความคาดหวังมากๆเลยค่ะ คือก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลงทุกท่านด้วยนะคะ
อืม
ที่ทำให้แบบเพลงของเบลเนี่ยติดชาร์ตค่ะ ก็คือไม่คิดเลยว่าทุกคนจะเข้ามารับฟังกันเยอะขนาดนี้ค่ะ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านด้วยค่ะ
ค่ะ อืมนะคะนอกจากนั้นนะเสียงชื่นชมนะในการร้องเพลงนี้ของน้องเบลนี่โอ้โหคนชมกันเยอะมากว่าเบลร้องเพลงดีดีนะคะ
<chuckles> ขอบคุณค่ะ
เออแต่ว่าจริงๆก็ทุกซิงเกิลแหละเนาะที่ผ่านมานี่โอ้โหสุดยอดทั้งนั้นเลยนะคะแล้วเบลเองเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างกับฉายาอีหล่ามหัศจรรย์
ก็รู้สึกดีใจค่ะ คืออยากจะให้ทุกคนแบบได้เข้าไปชม คือเพราะว่าอัลบั้มในปีนี้ของเบลแบบมีส่วนร่วมในการทำเยอะมากเลยค่ะ
อื
ไม่ว่าจะเป็นการแต่งเพลง
ม
การไปเรียนเต้น
ค่ะ
การไปซ้อมอะไรต่างๆอย่างเงี้ยคือ
อ๋อ
พยายามฝึกฝนพัฒนาตัวเองให้แบบให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันอย่างเต็มอิ่ม แล้วก็แบบอย่างเต็มที่เลยค่ะ
ค่ะนะคะเรียกได้ว่าเป็นเมกะอัลบั้มถูกไหมพี่ออยเรียกถูกไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เนาะแล้วเป็นเมกะอัลบั้มของเบลล์ นิภาดานะคะซึ่งในอัลบั้มนี้เนี่ยมีกี่เพลงพอจะบอกได้ไหมแล้วก็แนวเพลงเป็นแนวไหนบ้าง
อัลบั้มปีนี้ก็มีทั้งหมด ห้า เพลงด้วยกันค่ะ ก็จะมีเพลงช้า
ค่ะ
สาม เพลง แล้วก็เพลงเร็ว สอง เพลงค่ะ
อื มนะคะเราจะได้เห็นเบลล์ นิภาดาแดนซ์นะคะทุกคน <laughs> ใช่ไหมเออนะคะทั้งห้าเพลงนี่มีความแตกต่างกันยังไงบ้างคะ
<chuckles> ค่ะ ก็เพลงแรกนะคะ ที่เพิ่งปล่อยไปก็จะเป็นแนวแบบอารมณ์เศร้าๆ ก็จะอันนี้ไม่มีอะไรมากก็คือโชว์ในด้านการแต่งเพลงไปนะคะแล้วก็สำหรับเพลงที่สองก็จะออกแนวแดนซ์เลย
อืม ค่ะ
ก็จะมีท่าเต้นสนุกสนานให้ทุกคนแบบได้เต้นไปตามกัน ก็คือจะมีท่าเต้นออกแนวเกาหลีนิดนึง
อืม นี
ก็จะเป็นแนว่แบบฮิปฮอปด้วยค่ะ แล้วก็เพลงที่สามก็จะเป็นเพลงช้าอีกเช่นเคยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เพลงที่สี่ก็จะเป็นแนวแบบอีสานโซล ก็คือใช้พลังเสียงเยอะมาก
อืม
แล้วก็เพลงสุดท้ายก็แบบสนุกสนานเหมือนเดิมค่ะ
โอ้โฮ
ก็ออกแนวน่ารักน่ารักค่ะ
ค่ะ
ใช่ <chuckles>
อ๋อนะคะก็ถือได้ว่าเป็นห้าเพลงที่ค่อนข้างจะหลากหลายเหมือนกันนะคะแล้วเบลเองก็น่าจะได้ทำอะไรแบบหลายอย่างมากๆด้วยกับอัลบั้มนี้เนาะ
ค่ะ <chuckles>
เอ อ นะคะ เรื่องของ สอง ปีแพ้ สอง นาที ได้ยินมาว่าน้องเบลเนี่ยแต่งท่อน Hook เองด้วย
ใช่ค่ะ
เหรอคะ ไปนำไอดงไอเดียอะไรมายังไงคะ?
ก็ อ่า แรงบันดาลใจนะคะ ก็คือได้มาจากใน Social เนี่ยแหละค่ะ ก็คือไม่ใช่ชีวิตจริงของหนูนะทุกคน
ค่ะ อา รีบบอกเลย <chuckles>
ก็แบบว่า เออใช่ คือหลายคนอาจจะเข้าใจผิดนะคะ เฮ้ย เบลมันไปเจออะไรมา ทำไมแบบถึงได้แต่งออกมาเป็นเพลงแนวนี้
เออ
อะไรอย่างเงี้ยแต่
อืมค่ะ
แต่ว่าหนูอยากจะบอกทุกคนว่าแบบหนูไปได้แรงบันดาลใจมาจากใน TikTok ค่ะ ก็คือแบบ อ๋อ เลื่อน เลื่อนฟีดไปเนี่ยแหละค่ะ ก็คือเล่นไปธรรมดาก็ไปเจอคลิปแบบคนเขาหักหลังแล้วก็นอกใจกัน อะไรอย่างเงี้ย
อื
คือมันรู้สึกแบบ
ม
เฮ้ย ทำไมถ้าเราเป็นเหมือนเขา เรา เราต้องรู้สึกยังไง เราต้องรู้สึกเศร้ามากแน่ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
มัน มันเป็น มันเป็นความรู้สึกที่แบบมารู้ทีหลังแล้วมันก็ผิดหวัง อะไรอย่างเงี้ย
อืม
หนูก็เลยลองแบบ ถ้าเราลองเอาเรื่องราวของพวกเขาเหล่านี้มาแต่งเป็นเพลงที่มันเกิดขึ้นในชีวิตจริงๆของคนทั่วไปเนี่ยแบบมันจะเป็นยังไง มันคนเขาจะอินกับเราขนาดไหน อะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยลองแต่งท่อนฮุกมา
อืมค่ะ อ๋อนะคะ
<chuckles>
พอแต่งมาแล้ว
ค่ะ
อา อันนี้น้องเบลต้องไปนำเสนอใครคะ นักแต่งเพลงใช่ไหมคะ ว่าน้องเบลจะแต่งท่อน
ก็เริ่มอันดับแรกค่ะ
Hook
อันดับแรกก็คือ อ่า ปรึกษากันกับผู้จัดการก่อนค่ะ
อืมค่ะ
ทีนี้หนู หนูแต่งไว้สองปีที่แล้ว แล้วหนูแต่งไม่จบ หนูก็เลยปรึกษากันกับอาจารย์ภานุวัฒน์วิเศษวงศาด้วยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
อาจารย์ก็เลยแบบว่าช่วยมาขัดเกลาให้ แล้วก็แบบแต่งเพิ่มเติมให้จนจบเพลงค่ะ จนได้เป็นเวอร์ชันที่สมบูรณ์ค่ะ
อื ม ค่ะ นะคะ แล้วในส่วนตัวของเบลเองเนี่ย เบลคิดว่าจริงไหม สอง ปีแพ้ สอง นาทีได้จริง ๆ ไหมคะ?
ก็หลายคนเขามาคอมเมนต์อย่างเงี้ยค่ะ หนูก็ว่ามันเป็นเรื่องจริงนะคะ
อืม
คือ
<chuckles>
อาจจะตรงกับชีวิตของใครหลายๆคนก็ได้ เพราะว่าแบบ
อืม
มัน มันก็ถ้าคนเรามันจะคิดนอกใจกัน
ค่ะ
ไม่ว่าเวลาจะสั้นหรือว่าจะยาวขนาดไหน เขาก็เผลอใจไปได้อะค่ะ
อืม
หนูคิดว่ามันแบบ มันก็เป็นเรื่องราวที่น่าจะเคยเกิดขึ้นจริงกับใครหลายๆคนค่ะ
นั่นน่ะสิเนาะ มัน แต่ว่า สอง ปีแพ้ สอง
<chuckles>
นาทีนี่มันเจ็บจริง ๆ นะคะ
ค่ะ
เออ นะคะ บางคนก็บอกว่ารักไม่ต้องการเวลานะน้องเบล
<chuckles> ใช่ค่ะ
เออ ประมาณนั้นนะคะ นอกจากนั้นค่ะ เรื่องของการร้องเพลงนี้ที่ได้รับเสียงชื่นชมมาก ๆ เลย บางคนบอกว่าฟังเบลร้องเพลงเนี้ยมีน้ำตาซึมออกมาเลยทีเดียว
<chuckles>
เนาะ
ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ สำหรับใครที่แบบเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ หนูก็ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ก็ขอให้มันผ่านไปก็แบบเป็นกำลังใจให้นะคะ <chuckles>
อื ม นะคะ ในส่วนของ เอ็ม วี ก็มีเสียงแบบชื่นชมอีกเหมือนกันว่าแบบเป็น เอ็ม วี ที่ทำให้คนร้องตาม ร้องไห้ตามได้เลย
ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
เนาะ
ก็คือตั้งใจทำออกมาให้ดีที่สุดนะคะ
อืม
เพื่อ เพื่อผู้ฟังแล้วก็เพื่อผู้ชมทางบ้านเลยค่ะ <chuckles>
อื ม นะคะ ก็ถือว่าเป็นซิงเกิลแรกที่เปิดอัลบั้ม เมกะอัลบั้ม อีหล่ามหัศจรรย์นะคะ
ใช่ค่ะ
เนาะ เดี๋ยวต่อ ๆ ไปเราก็จะได้ฟังแบบว่าน้องเบล นิภาดาแบบมีแดนซ์กระจายแนวเกาหลงเกาหลีก็มีด้วยนะ
ใช่ค่ะ
เอ
<chuckles>
อ นะคะ อะ มีหลายคนชมมาว่าเบลล์ นิภาดาสวยขึ้นนะคะ เรามีไปเพิ่มความสวยแล้วก็มีวิธีการดูแลตัวเองยังไงบ้างคะน้องเบล
<chuckles> ก็ไปทำศัลยกรรมมาค่ะ ก็คือไปทำจมูกมาค่ะช่วงเดือนกุมภาพันธ์
ค่ะ อื
แล้วก็
ม
ดูแลตัวเองก็ปกติหนูก็ไม่ค่อยออกกำลังกายเลยนะคะ แต่ว่า
นั่นน่ะสิ <chuckles>
ก็กิน กินวิตามิน แล้วก็อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ถ้าเรานอนดึกอย่างเงี้ย ก็แบบดื่มน้ำเยอะๆ
เออ
แล้วก็พยายามรักษาสุขภาพ รักษาเสียง แล้วก็เซฟตัวเองเวลาที่แบบไปเจอแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็พก
อ๋อ
เจลล้างมือ ถึง ถึงโควิดมันจะหายไปแล้ว แต่เราก็แบบยังไม่
ค่ะ
ยังไม่แบบ
ไม่ประมาท
แน่ใจเท่าไหร่อย่างเงี้ยใช่
อื
เราก็แบบเออ
ม
ป้องกันไว้ดีกว่าค่ะ <chuckles>
ค่ะนะคะ แต่ว่าน้องเบลนี่ต้องมาแบบออกกำลังกายบ้างไหม? ให้ร่างกายแบบแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ก็มีบ้างค่ะ ใช่ค่ะ ก็มีแบบไปซื้อลู่วิ่งมาที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราจะไม่ใช่สายแบบฟิตเนสอะไรอย่างเงี้ย
อื ม
เราก็ทำที่บ้าน
ค่ะ
ออกกำลังกายที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ
อา นะคะ ก็ถือว่าดีมาก ๆ เลย นอกจากนั้นค่ะ น้องเบลนี่เข้าวงการมาเรียกว่าทำเพลงแต่ละเพลงนี่ถือว่าได้รับคำชมเยอะมากนะ ประสบความสำเร็จ ได้แบบซื้ออะไรใหญ่ ๆ ให้กับตัวเองบ้างไหมคะ ให้รางวัลตัวเองบ้างไหม?
ให้รางวัลตัวเองส่วนมากจะ จะเป็นซื้อเสื้อผ้าค่ะ <chuckles> เพราะว่าแบบ
อืมแต่งตัวใช่ไหม?
อ่า คือ คือถ้าเป็นรางวัลใหญ่ๆ
<chuckles>
อย่างเช่นพวกบ้านหรือว่าอะไรต่างๆ หนูตอนนี้กำลังแบบวางแพลนอยู่ค่ะคือไม่
ค่ะ
ไม่อยากทำอะไร
อ๋อ
กลัว กลัวแบบตัดสินใจเร็วแล้วมันจะเกิดการผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็แบบ
อืม
คือปรึกษาพ่อกับแม่แล้วก็พี่สาวแล้วก็ทั้งผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ย คือจะทำอะไรก็ต้องปรึกษาคนรอบข้างเสมอเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ก็คือเราแบบ
ไม่ไม่กล้าตัดสินใจด้วยตัวเอง เพราะว่าเรายังเด็กด้วยค่ะ
เออ นะคะ ค่อยเป็นค่อยไปประมาณนั้นนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะสั่งสมประสบการณ์นะคะ สั่งสมแบบว่าเงินทงเงินทองเอาไว้นะคะ เดี๋ยวได้อะไรใหญ่ ๆ ก็เดี๋ยวว่ากันในวันข้างหน้าเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วเรื่องของงานจ้างตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ สำหรับน้องเบล
ตอนนี้ก็เริ่มมีเข้ามาเรื่อยๆแล้วค่ะ ก็พรุ่งนี้ไปแสดงที่บุรีรัมย์ค่ะแล้วก็แบบ
อื ม
สำหรับใครที่อยากจะจองคิวงานตอนนี้เดือนหน้าก็ยังว่างอยู่นะคะ
ค่ะ อา จองคิวงานน้องเบลได้เลยนะ
<chuckles>
หมอลงหมอลำนี่ฟ้อนหน้าฮ้านนี่คือมันม่วนมาก
ใช่ค่ะ ได้เลยค่ะ <chuckles>
นะ จัดเต็มสนุกสนานมาก ๆ เลยทีเดียวนะคะ ช่องทางการติดตามค่ะตอนนี้น้องเบลมีช่องทางไหนบ้าง
ค่ะ
ติ๊กต่ง TikTok ยูทงยูทูบ
ค่ะ ก็มีช่อง YouTube นะคะ เบล นิภาดา Official ค่ะ แล้วก็ทาง แกรมมี่โกลด์ Official นะคะ แล้วก็ทุกคนสามารถพิมพ์เข้าไปได้เลยนะคะ ในทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage TikTok Instagram หรือว่า YouTube นะคะ ก็เบล นิภาดาเหมือนกันหมดเลยค่ะ
ค่ะ นะคะ ก็ฝากเข้าไปติดตามน้องเบลกันได้นะคะ ร้องสด ๆ ให้ฟังสักนิดหนึ่งได้ไหมคะ กับ สอง ปีแพ้ สอง นาที เลือกท่อนที่เบลชอบที่สุดเลยแล้วกันนะคะในเพลงนี้
ได้ค่ะ
ค่ะ
คบกันมาสองปี แพ้สองนาทีไปจอย การรู้ทีหลังมันเจ็บคัก เจ็บบ่น้อย บอกใจค่อยค่อยว่าต้องลืมอ้ายให้ดี คันเบื่อกันแล้วก็คือบ่บอก บ่ต้องมาหลอกให้น้องรู้สึกดี อุตส่าห์ทุ่มเททั้งหมดหัวใจที่มี แต่สองปีแพ้สองนาทีไปจอย
อื้อฮือเพลินมากๆเลยทีเดียวนะคะกับเพลงนี้นะคะแล้วเดี๋ยวคอยติดตามอีกสี่เพลงในอัลบั้มของเบลล์
ขอบคุณค่ะ <chuckles>
นิภาดาด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องเบลนะคะที่แวะมาคุยกันที่เก้าสิบลูกทุ่งรักไทยเดี๋ยวถ้ามีคอนเสิร์ตลูกทุ่งสแควร์ก็ต้องเชิญน้องเบลไปขึ้นเวทีด้วยนะ
ค่ะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะนะคะน่ารักมากนะสำหรับน้องเบลล์
ค่ะ สวัสดีค่ะ
นิภาดาของเรานะแฟนๆก็ติดตามกันได้อย่าลืมแวะไปชม เอ็ม วี สองปีแพ้สองนาทีเพิ่มยอดวิวให้กับน้องเบลนะคะแล้วก็เพลงที่อยู่ในชาร์ตของเราก็ขอมาได้ตลอดที่เก้าสิบลูกทุ่งรักไทยฮิตทั่วไทยดังไกลทั่วโลกค่ะ